สวัสดีครับ วันนี้มาติดม่านแบบนี้ แต่จริงๆผมไม่ได้ติดแค่หน้าต่างบานเดียว แต่ว่าจะติดแบบว่าหน้าต่างทั้งหมดเลยครับ อันนี้เนื่องจากว่าแดดช่วงบ่ายมันเข้ามาทางนี้ ผมก็เลยซื้อมันมีหลายขนาดครับ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ เซน ร้อยเซน ร้อยสามสิบ เซน แต่ความสูงของหน้าต่างเนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ เซนครับ ก็เลยเลือกซื้อยี่ห้อ อะไรนะคัสซ่าโฮมมั้งครับ ซื้อที่ บ้านแอนบิยอนนะครับ แต่ว่าตัวอุปกรณ์เขาไม่ได้มีแบบว่ารางม่านแบบไม้ยาวๆมาให้ แต่ว่าเขาม้วนมาให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่ตัวอุปกรณ์นั้นเนี่ยก็จะมีตัวดึงนะครับ แล้วก็ตัวยึดพร้อมน็อตมาให้เรียบร้อยครับ พอเราแกะออกมาครับ มันก็จะมีตัวหมุนนะครับ เราก็ใส่ลงไปในแกนซ้ายแกนขวาแบบนี้ นะครับ เนี่ยครับ จริงๆผมใส่ไปแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปพอดีผมมือเดียวขออภัย ตัวแกนมันจะมีเขี้ยวเหลื่อมกันนิดนึงครับ เพื่อที่จะหมุน ตัวม่าน เราก็ดู ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ เนี่ยครับ ทีนี้ก็สู่กระบวนการการเจาะครับ สว่านที่ใช้ถ้าเป็นสว่านแบบแบตเตอรี่และเป็นโรตารี่ได้จะดีมากครับ แต่ว่าผมงบน้อย เลยเป็นแบบสาย ก็จะเจาะโดยการใช้แบบเหมือนสกรูก่อนนะครับ เพื่อนำให้ดอกมันไปอยู่ตรงจุดที่เหมาะสม แล้วค่อยใช้เป็นการกระแทกเจาะตรงนี้ฟังก์ชันแค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็สามารถเจาะได้แล้วครับ เราก็เจาะนำร่องไปก่อนครับ แล้วค่อยเจาะเป็นรูครับ ผมขอย้อนไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเราต้อง วัดให้ดีครับ เนื่องจากม่านมี เจ็ดสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยสามสิบ นะครับ การวัดเนี่ยมันจะวัดตามขอบนี้เลยครับ ไม่ได้วัดตามผืนม่านนะครับ คือขอบอุปกรณ์ซ้ายกับขวาเนี่ยก็คือจะเป็น ร้อยสามสิบ เป็น เจ็ดสิบ เป็น หนึ่งร้อย ครับ พอเราวัดได้แล้วเราก็มาร์กไว้แล้วเราก็ค่อยมาเอาสว่านเจาะ พอเจาะได้นะครับ อุปกรณ์จะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนนะครับ ซ้ายกับขวา อันนี้คือด้านซ้าย ด้านขวาจะมีความแตกต่างกัน ด้านขวาจะมีเดือยครับ แบบนี้ พอเราเจาะเรียบร้อย เราก็ใส่พุกแล้วก็ใส่น็อตได้เลยครับ เพื่อ ทำการแขวนม่านก็ควรที่จะวัดระดับให้ดีนะครับ มีตัวระดับน้ำด้วยจะดีครับ นี่คือตัววัดระดับน้ำครับ ก็จะช่วยทำให้เรา ติดม่านแบบไม่เอียงนะครับ ก็ซื้อเตรียมไว้ ผมซื้อจากไดโซหกสิบบาทเองครับ ผมอาจจะเจาะไม่สวยนะครับ แต่ว่า ตอนเจาะแบบสว่านกระแทกกับสว่านมันดิ้น วิ่งมาด้านหนึ่งนะครับ เลยเป็นรอยเส้นตรงนี้ จริงๆแล้วเราต้องเจาะแยกกันนะครับ พอเจาะเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่พุกไปได้เลยครับ เราก็ต่อไปได้เลย นี่คือเอาพุกใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ขันน็อตนำไปครับ ทั้งสองข้างครับ แล้วค่อยเอาขาม่านมาเกี่ยวครับ ใส่ยังไม่ต้องสุดครับ เพราะเราจะได้เสียบเกี่ยวได้ครับ ขาม่านครับ แล้วก็เสียบเกี่ยวแบบนี้ครับเนี่ยครับ มันก็จะเกี่ยวเข้าไป แล้วเราค่อยมาขันน็อตอีกด้านหนึ่งครับ เพื่อยึดให้แน่นครับ และปรับได้ครับ มากน้อยยังไงเราก็ปรับได้หมดครับ พอเราติดตั้งเรียบร้อยซ้ายกับขวานะครับ เราก็เตรียมม่านมาครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ต้องแบบว่าขยับนิดนึงครับ เนื่องจากว่าตัวพลาสติกเนี่ยมีความยืดหยุ่น แล้วก็เสียบเข้าไป ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ม่าน ซ้ายกับขวา อันนี้เป็นอีกบานหนึ่งนะครับ ผม ต่อกัน คราวนี้ ข้อเสียก็คือมันจะมีช่องว่างตรงนี้ เฮ้ยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากว่าไซส์มันไม่ได้ อพอดี จริงๆแล้วอาจจะมาเหลื่อมกับ บานประตูนี้ก็ได้ บานเกล็ดนี้ก็ได้ บานกรอบเฟรมของหน้าต่างก็ได้ครับ แต่ว่า อันนี้ก็จะได้มีแสงเข้ามาเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จอีกทีครับ เมื่อสักครู่เสร็จไปบานหนึ่งก็เสร็จไปสองบาน อันนี้เป็นบานที่สาม วันนี้ผมติดสี่บานครับ ก็จะแกะกล่องให้ดู พอดีผมตอนแรกไม่ได้ทำการแกะกล่อง ให้เห็น ว่าตัวอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างครับ นี่คือแพ็คอุปกรณ์เขา ที่ผมบอกนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวหมุนม่านลาก เอ่อไม่ใช่ลากครับลอก ลอกม่าน แล้วก็มีอุปกรณ์ ติดเพื่อที่จะได้ เอ่อ เกี่ยวกับสาย นะครับ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ขาแขวน ด้านขวา อันนี้ด้านขวา เอาไว้ใช้กับตัวนี้ อันนี้ด้านซ้าย เอาไว้ใช้กับตัวนี้ นะครับ อย่าสลับกันนะครับ ส่วนพุกก็มีให้ ข้างละสอง ตัว กับสกรูด้วยครับ นี่ สอง อันนี้ไว้ใส่อุปกรณ์นี้ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ตัวล็อกเมื่อเราต้องการจะล็อกม่านนะครับ ตอนติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ให้ดูตอนสุดท้ายครับ เราก็เสียบตัวล็อกครับ ลงไป แล้วก็ทำให้ไม่หลุดครับ เสร็จแล้วครับ ม่าน ดึงขึ้นดึงลง จริงๆเนี่ยต้องซื้อให้มันตรงกับแกนนี้ แต่ผมซื้อมาไม่ตรงกับแกน เลยทำให้มีช่องว่างไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา อะไรมาบังแทนนะครับ อันนี้ตรง อืด จริงๆก็ติดไม่ยากนะครับ ใช้เวลาแบบ สามอันนี่ติดเองคนเดียวเลยนะครับ ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ก็ติดได้ครับ ก็ดูแน่นหนาครับ แต่ว่า รูเอยไซส์เอยมันจะไม่เท่ากับอีเกีย ถ้า จะเปลี่ยนเป็นของอีกแบรนด์หนึ่ง คิดว่าจะต้องเจาะรูใหม่ วิธีการก็คืออาจจะซื้อเป็นอะไรไว้ เดี๋ยวดูนะครับว่า หนึ่งร้อยหกสิบ อ๋อ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ประมาณข้างล่าง ก็โอเคครับ ถือว่า คุ้มราคา ราคาหลักร้อย คราวนี้ไอตัวที่ผมบอกว่า เป็นพลาสติกใส จริงๆเขาต้องยึดตรงนี้ แต่ผมว่าจะไม่เจาะแล้วครับ เพราะว่าเจาะก็บ้านเป็นรูพุนหมด เนี่ยยึดอย่างนี้ แล้วก็เวลาเราดึงก็จะได้ดึงแบบสะดวก แต่ถ้าไม่ไม่เจาะเนี่ย มันก็จะแบบ เป็นสายที่แบบห้อยไปห้อยมา ก็ แล้วแต่ครับ แล้วแต่การออกแบบ แล้วแต่ ว่าจะติดแบบไหน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ กับม่าน ติดเอง งบประหยัดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ